Fund Cycle อินเดียก็อย่างที่เราคุยกันว่าตอนนี้อินเดียเนี่ยมีการออกไอตัว debt นะ sovereign debt มีที่นิยมมากเลยเนาะเพราะว่าได้ weight ตั้ง 10นะแล้วก็ไปบรรจุอยู่ใน Index ของ JP Morgan ด้วยนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าคนที่เสียผลประโยชน์หนึ่งนั้นก็มีไทยด้วยใช่ไหมไทยเนี่ยก็คงจะโดนดูดออกไปเยอะเพราะมันเป็น zero sum game นะครับก็ล่าสุดเนี่ยบูมเบิร์กก็ประเมินไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าน่าจะมีเม็ดเงินพุ่งเข้ามาประมาณ 1.3 trillion ค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าคนสนใจมากนะฮะแล้วก็จะเข้ามาถือไอ้ตัวของอินเดียเนี่ยเยอะขึ้นแบบอย่างมีนัยสำคัญ บอกเลยว่าภายในปีหน้านะจะมีเข้ามาถืออีกเพียบอีกเยอะเลยนะไทยแลนด์ก็จะเป็นอะไรที่โดนดูดออกไปเช่นเดียวกันนะเห็นไหม weight อยู่ที่ 10%ค่อนข้างที่จะดูดี แต่บอลอินเดียเนี่ยในข่าวเนี่ยมีการrecommend เอาไว้นะบอกว่าก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าโปรโตคอลของการไปถือไอ้ debt ของอินเดียเนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะมันมีการกรอกเอกสารแบบอุตลุดวุ่นวายไปหมดถ้าเทียบกับจีนนะฮะอินเดียยุ่งยากกว่าเยอะนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้นักลงทุนบางคนเนี่ยถอดใจก่อนหรือเปล่า แต่ว่าท่ามกลางกระแสความวุ่นวายจะต้องมี process อะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยก็ยังมีความต้องการอันล้นหลามในการที่จะมาถือไอ้ตัว debt ของอินเดียนะฮะอ่ะประมาณนี้นะเอาเป็นว่ายุ่งยากแต่ก็ยังอยากถือกันนะฮะแต่นี่คือความเสี่ยงหนึ่งแล้วกันอ่ะดูต่อนะครับ India Water Crisis นะครับกว่าจะไปเป็นประเทศที่พัฒนาได้เนี่ยอินเดียเนี่ยจะต้องผ่านด่านอีกหลายด่านนะครับ Moody's นะออกมาเตือนอินเดียบอกเลยว่าถ้าอินเดียจะกลับไปอย่างที่ทุกคนว่านะจะเป็นเสือตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับจะรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้หรือเปล่าเนี่ยจะต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับด่าน water crisis การขาดแคลนน้ำหรือภาวะแห้งแล้งบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ยภาวะแห้งแล้งของอินเดียจะทำร้ายเศรษฐกิจอินเดียแบบย่อยยับนี่มีการประมาณของ Moody's นะออกมาเตือนนะถ้าประเทศยังไม่ลงทุนเรื่องของไอตัวแหล่งน้ำอะไรต่างๆ หรือชลประทานเนี่ยน่าจะเหนื่อยกันนะครับเพราะว่าประเทศอินเดียเนี่ยใช้น้ำในการทำการเกษตรเนี่ยกว่า 90% เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกระทบ agriculture แบบเต็ม steam นะฮะแล้วก็จะทำให้ GDP หยุดชะงักงันด้วยนะฮะรวมไปถึงภาคอื่นอีกประมาณ 10%เนี่ยก็ต้องใช้น้ำนะฮะงั้นถ้ายังแก้ปัญหาน้ำไม่ได้เศรษฐกิจมันจะดีไม่ได้นะจ๊ะอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ Moody's ออกมาเตือนอินเดียนะฮะ